ซีรี่ส์นวนิยายแฟนตาซี ผจญภัยในจักรวาลเวท ฉบับการ์ตูนเด็ก ตอนพิเศษ intro จุดเริ่มต้นแห่งแสง ณ โลกเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยแสงดาว เด็กหญิงคนหนึ่งชอบมองท้องฟ้ายามค่ำคืน เธอชื่อ อาเรีย ในคืนที่ดาวตกพร่างพราย เธออธิษฐาน อยากเห็นดวงดาวใกล้ๆสักครั้ง ทันใดนั้น แสงประหลาดได้โอบร่างเธอไว้ และเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง โลกทั้งใบก็เปลี่ยนไป เธอกำลังยืนอยู่บนดวงดาวแห่งแสง ในจักรวาลเวทอันไร้ขอบเขต อาเรีย เสียงลอยมาในอากาศ เสียงปริศนาของแสงแห่งเนบิวลา วงเวทเรืองแสงสีรุ้งปรากฏรอบตัวอาเรีย มีรูปร่างเหมือนดวงตาแห่งแสง มองลงมาอย่างอ่อนโยน เสียงแห่งเนบูลา จงพิสูจน์หัวใจของเจ้า อาเรียแห่งแสง อาเรียมองท้องฟ้าอันเต็มไปด้วยดาว เธอยิ้มเบาๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยในจักรวาลเวท ซีรี่ส์นวนิยายแฟนตาซี ผจญภัยในจักรวาลเวท ฉบับการ์ตูนเด็ก จบแล้วค่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอชด้วยนะคะ